Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they
สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามานะครับเปิดแถลงไขความลับเคล็ดลับในการฝึกน้องหมานะครับมีน้องๆนะครับเยาวชนรุ่นใหม่นะครับสนใจที่จะฝึกหมาด้วยตัวเองนะครับก็พยายามจะมาถามผมใน inbox ทุกวันเลย ขนมพี่ขนมอะไรอะครับขนมผมพอผมบอกว่าเป็นขนมหมาไปนะครับน้องก็จะถามว่าแล้วยี่ห้อล่ะพี่ยี่ห้ออะไร ผมเนี่ยนะครับอึ้ง เพราะผมเข้าใจว่าน้องเขาคงอยากจะรู้เลยนะครับว่าขนมยี่ห้ออะไรที่ผมใช้รุ่นไหนนะครับน้องเขามีเจตนาดีครับแต่ผมบางทีผมก็สับสนเหมือนกันว่าผมบอกขนมหมาน้องเขาไม่เข้าใจว่าขนมหมาอะไรโอเคถ้างั้นวันนี้เรามาโฟกัสนะครับว่าผมขนมยกตัวอย่างแล้วกันที่ผมใช้บ่อยๆนะครับมีขนมยี่ห้ออะไรบ้างนะครับแล้วก็วิธีการใช้วิธีการตัดเนี่ยทำอย่างไรบ้างนะครับโอเคเรามาเริ่มจากขนมที่หาง่ายครับ ในตลาดนะครับก็จะให้ดูคร่าวๆก่อนก็จะมีพวกสลิเก้นะครับ ไม่มีปิดยี่ห้อครับ ใจถึงใจใหญ่ใช้จริงก็บอกว่าใช้นะครับสลิเก้ครับไม่มี tie-in ด้วยนะโอเคเจอไฮนะครับเจอไฮเนี่ยถ้าสมัยก่อนนะครับเราก็จะสีแดงถุงสีแดงเราจะรู้แต่พอผมบอกว่าน้องครับไปหาเจอไฮถุงสีแดงครับน้องบอกพี่ไม่เจอผมก็สงสัยเอ๊ะทำไมไม่เจอผมก็เพิ่งไปดูมาเดี๋ยวนี้ครับมันเปลี่ยนยี่ห้อครับมันเปลี่ยนรุ่นมันเปลี่ยนสีมีหน้าน้องก็หาสีแดงไม่เจอครับเพราะมันเปลี่ยนเป็นสีขาวหมดแล้วก็คือเจอไฮนะครับก็แล้วแต่สะดวกเจอไฮ เพดิกีก็ได้เพดิกีนี่เซเว่นมีครับแล้วก็ยี่ห้ออะไรเนี่ย ดีลิซิโอนะครับ นี่ตามหนมหมาใหญ่ๆก็จะมีนะครับต่อมาก็อันนี้ เจอไฮนะครับเหมือนกันนะครับแคลเซียม ที่ขาดไม่ได้ครับ อันนี้ก็จะกินแรงหน่อยเป็น ไส้กรอกบาร์ผมเรียกบาร์นะฮอทดอกบาร์นะครับเป็นของเจอไฮเหมือนกันอันนี้ข้อเสียคือมันต้องเก็บไว้ที่เย็นตู้เย็นนิดนึงนะครับ อีกอันนึงอันนี้ง่ายอันนี้ซื้อไส้กรอกคนนะครับก็คือไส้กรอกตาม CP แหละ Freshmark นะครับก็ซื้อมาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าพวกนี้ใช้กันยังไงครับแต่ถ้าขี้เกียจนะครับกลัวน้องหมาว่าจะติดขนมติด ของกินคนหรืออาหารหมานะครับของเราบ้านเรานี่เองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าวิธีการแต่ละอันนะครับเราจะหั่นกันยังไงนะครับเพื่อให้น้องๆนะครับหายข้องใจไปเลย พี่ตัดขนาดนี้หรอขนาดนี้หรอขนาดนี้หรอขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันครับ อันนี้นะครับเราก็จะมาดูนะครับก็คือสลิกกี้นะครับ อันนี้หาง่ายครับที่ไหนก็มีเดี๋ยวเราจะให้น้องๆดูนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับชิ้นประมาณไหนนะครับเดี๋ยวผมจะฉีกให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับเวลาฉีกออกมาเนี่ย มันก็จะเป็นแท่งๆนะครับแท่งๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดู2แท่งเลย นี่นะครับเป็นแท่งๆแล้วน้องก็ถามว่า หมาผมกินขนาดไหนพี่ต้องถามว่าเราหมาเล็กหมาใหญ่นะครับถ้าเราเป็น หมาค่อนข้างจะไซส์เล็กนะครับพวกชิวาว่าชิสุนะครับแล้วก็กะให้เขาได้พอรสชาติพอนี่มันให้ดู นี่พื้นก็นิ่มเน่ประมาณนี้นะครับ แค่นี้พอนะครับถามว่าเล็กไหมเล็กแต่ถามว่าเราต้องการให้มันอิ่มไหมไม่ครับเพราะเราต้องการฝึกกับมันนะครับนั่นคือให้มันมีเนื้อนิดนึงนะครับแล้วก็ให้เขาไปนะครับแต่ถ้าถามว่าพี่ผมเป็นหมาไซส์ใหญ่ขึ้นหน่อยไซบีเรียนลาบราดอร์นะครับแล้วก็ใหญ่ตาม ให้รู้สึกได้นะครับว่าเขาเวลาเขาได้กินได้ทานเนี่ยมันมีเนื้อนิดนึงแต่ไม่ได้แบบโหแทงขนาดนี้นะครับไม่เอาแค่นี้นะครับประมาณนี้พอเนี่ยแล้วถามว่าถ้าเขากินเนี่ยครับ เวลาเราฝึกเขาอะนะครับเราใช้แค่5นาทีนะครับต่อรอบเนี่ยเพราะฉะนั้นคืออย่างเงี้ยครับเขาก็กินได้นะแต่ถามว่า ถ้าเราแบบจะแข็งนิดนึงนะก็เนี่ยมันก็ใหญ่ไปในความคิดผมนะก็นี่ครึ่งหนึ่งนี่กระเด็นไปไหนละ นี่ประมาณนี้นะครับลาบราดอร์ไซบีเรียนนะครับส่วนนี้ก็พวกชิวาว่าหมาเล็กชิสุนะครับ เรามาดูยี่ห้อต่อไปนะครับ คราวนี้เราก็มาดู เจอไฮกันบ้างนะครับ เจอไฮนะเนี่ยเดี๋ยวผมกลับหัวให้ดูเจอไฮนะครับผมใช้เจอไฮจริงๆนะ โอเคคราวนี้เราก็จะมีเจอไฮอยู่2แบบก็คือเจอไฮ stick นะครับก็คือไอซองแดงที่ผมพูดถึงเนี่ยแหละใกล้เคียงนะครับ ว่าเนี่ยผมฉีกให้ดูเลยนะโอเคแกะด้วยจะได้แบบรู้ว่า จริงๆก็ลักษณะก็จะคล้ายๆนะครับของสลิกกี้แต่อันเนี้ยมันจะดีอย่างหนึ่งคือมันจะมีป้องล็อกๆเห็นไหมครับ ป้องล็อกๆแบบเนี้ยมันก็จะง่ายสำหรับน้องๆหนูๆเด็กๆนะครับหรือคนที่แบบไม่มั่นใจว่าใหญ่ไปไหมเล็กไปไหมนะครับและอีกอย่างคือของสลิกกี้เนี่ยมันจะดียังเอ้ยไม่ใช่ของเจอไฮสิมันจะดีนิดนึงตรงว่ามันค่อนข้างจะนิ่มมากเนี่ยนะครับดูนะครับผมกดเบาๆ ไม่ได้หั่นด้วยเนี่ยฮะ ตามบล็อกตามป้องที่เขาทำไว้ให้นะครับ เห็นไหมมันก็เป็นชิ้นสวยงามไม่ต้องกะว่ากลัวใหญ่มากเล็กมากเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกอันหนึ่ง ก็จะเป็นเจอไฮเหมือนกันอันเนี้ยผมสังเกตเห็นแล้วล่ะว่าหมาเล็กส่วนมากเนี่ยชอบใช้ก็คือเจอไฮรสมิลกี้นะครับรสนม ถามว่ารสนมอ่ะมันดีตรงไหนคือมันหอมครับหอมยอมรับเลยว่าหอม แต่ปัญหาคือที่สังเกตคือเวลาที่เราใช้ตัวนี้นะครับฝึกน้องหมาบ่อยๆเนี่ยน้องหมาจะอึไม่ค่อยเป็นก้อนหรือพูดง่ายๆก็คือจะเริ่มท้องเสียแต่ว่าท้องเสียเพราะอะไร อันนี้ตาม สันนิษฐานผมอะเนาะมิลกี้มิลก็คือนมนะครับหมาบางตัวเนี่ยกินนมมากๆท้องก็จะเสีย นะครับนี่ผมหั่นให้ดูเหมือนกันว่านิ่มเหมือนกันนะครับแล้วก็ กลิ่นมันหอมอะหอมนมอะนะโอเค นี่บาร์บีคอนด้วยนะเนี่ย เรามาดูอีกอันนึงคราวนี้เรามาดูอีกอันนึงอันนี้นะครับหลายๆคนชอบให้เพราะว่าเข้าใจว่ามันมีบำรุงข้อกลูโคซามีนหรือคอนดรอยตินอะไรนะครับแต่ว่าถามว่ามันมีไหมผมเชื่อว่ามันมีนะแต่มันคงไม่ได้แบบ อลังการงานสร้างมากนะครับก็นะ เหมือนกัน กลิ่นเนี่ยต้องบอกเลยว่ากลิ่นเป็นเนื้อเนื้อนะครับของเจอไฮอะไรเนี่ยอะไร เฟลิกฟิอิกฟิกอะไรไม่รู้นะครับนี่เหมือนกันแต่กลิ่นจะออกเนื้อเนื้อนะครับจะต่างกับนมตะกี้นมตะกี้จะหอมๆนะครับนี่ก็ ค่อนข้างจะแข็งขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ก็มีป้องมีให้ดูได้นะครับว่า หั่นแบบไหนประมาณไหนนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูอันต่อไปครับก็จะเป็น Pedigree Meat Jerky นะครับ อันนี้หาได้ตามเซเว่นทั่วไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตก็น่าจะมีนะครับไม่น่าจะหายากนะ เรามาดูของ Pedigree บ้างนะครับ Pedigree เนี่ย ก็จะกลิ่นค่อนข้างจะเหมือน พูดไงดีเหมือนหมูหยองอ่ะมาหมูหยองแต่ว่าลักษณะของเขาเนี่ยจะไม่มีป้องไว้ให้นะครับแล้วก็หั่นตามจินตนาการของเรานะครับ สักเซนหนึ่งอ่ะเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะโอเคนะ ไม่แข็งไม่นิ่มเกินไปแต่ก็ออกแรงกดนิดนึงนะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วคราวนี้เราก็มาดูอีกตัวเรื่องหนึ่ง Pedigree เหมือนกันก็จะเป็นรูปเดียวกันนะครับแต่เป็นแบบแผ่น อันเนี้ยถามว่าแผ่นกับแท่งเนี่ยอันไหนดีกว่ากัน ผมพูดงี้เลยดีกว่าว่ามันแล้วแต่เราชอบครับแล้วแต่เรารู้สึกแต่แผ่นเนี่ยมันจะมีข้อดีคือมันค่อนข้างจะ มีการยืดหยุ่นมีการบาง อันอย่างเงี้ยหักได้ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะเหนียวเห็นไหมครับบีบแล้ว ไอ้อย่างเงี้ยมันก็จะเหมาะมือตรงที่ว่าเราไม่ต้องตัดไว้ก่อนนะครับถือไปให้ไปถือไปให้ไปนะครับเนี่ยเนี่ยผมให้ดูเนี่ยเห็นไหมบีบแต่ปัญหาคือเวลาเราบีเนี่ยครับผมคิดว่านะอย่างชิ้นแค่เนี้ยผมว่ามันใหญ่ไป เนี่ยพอน้องหมารู้สึกกินจนถึงระดับหนึ่งเนี่ยมันก็ขี้เกียจทำละ นะครับ อันนี้ยี่ห้อนี้นะครับ Delicio อันเนี้ยจะมีในความรู้สึกผมนะจุดเด่นของเขาคือส่วนมากเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยทำจากเนื้อปลาหมาตัวไหนที่แพ้เนื้อไก่นะครับแล้วหรือว่าเนื้ออะไรที่แบบ ค่อนข้างจะเร็วนิดนึงเนี่ยก็แนะนำว่าลองมาใช้ยี่ห้อนี้ดูเนื้อปลานะครับ ผลิตภัณฑ์เขาก็เนื้อปลาดีครับแต่ลักษณะของ ตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่ามันแห้งมากนะครับแห้งจนกรอบอะครับมันก็จะถามว่ามีบล็อกบล็อกร่องๆไหมมีนะครับ แต่ว่าจะเนี่ยครับแต่มันแห้งจนกรอบครับเนี่ยกรอบความรู้สึกผมนะเอาตรงๆนะผมเป็นคนตรงๆนะ กรอบแม่งเหมือนขนมปังกรอบอะขอบขนมปังอะเนี่ยดูดิเนี่ยเห็นปะ และกลิ่นนะครับกลิ่นจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ในความรู้สึกผมนะ เพราะว่าผมดมดูแล้วเนี่ยจะสู้2ยี่ห้อ3ยี่ห้อนั้นไม่ค่อยได้แต่ว่าความพิเศษมันอย่างที่บอกครับมันทำมาจากเนื้อปลานะครับเพราะฉะนั้นคือน้องหมาที่แพ้เนื้อไก่นะครับ น่าจะเป็นทางออกที่ดีเลยนะครับ นี่นะครับจะกรอบๆนิดนึง อีกตัวหนึ่งก็คือเจอไฮฮอทดอกบาร์นะครับไอตัวเนี้ย เวลาตัดแล้วเนี่ยผมจะแช่เย็นนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าไม่แช่เย็นได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าผมเคยไม่แช่เย็นนะมันจะขึ้นขอบลาหรืออะไรสักอย่างแหละผมเรียกขอบลาแล้วกันง่ายดีแต่เราผมเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยไม่ต้องแช่อย่างเงี้ยครับไม่เป็นไรแต่ถ้าตัดแล้วเนี่ยจะแช่เย็นนะครับถามว่าวิธีใช้รุ่นเนี้ย ดียังไงนะครับราคามันก็จะ แพงกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่ากลิ่นเนี่ยจะหอมแต่อย่างที่บอกคือมันไม่เหมาะกับการไปฝึก outdoor หรือพาหมาไปฝึกนอกสถานที่นะครับเพราะว่ามันตัดปุ๊บมันต้องใช้เลยเพราะว่าสักระยะเนี่ยถ้าไม่ใช้เนี่ยมันจะเริ่มแข็ง อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูเนาะ ก็มีดนะครับเวลาหั่นเนี่ยครับถ้าหั่นชิ้นขนาดนี้นะไม่ต้องฝึกอะจบหมาอิ่มนะครับเวลาเราหั่นนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เด็กๆหนูๆน้องๆนะครับถ้าทำเนี่ยก็ให้มีผู้ปกครองทำให้หรือว่าให้อยู่ใน เรียกผู้ใหญ่นะครับมาอยู่ใกล้ๆดีกว่าเผื่ออุบัติเหตุนะครับนี่เห็นไหม หั่นอย่างนี้เลย นะครับหั่นเสร็จแล้วทำไงก็ลอกออกนะครับโอ้โหนี่แบบเสิร์ฟสุดๆแล้วเนี่ยน้องๆหนูๆดูแล้วไม่เข้าใจนี่อาเอกก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะหรือครูเอกก็ไม่พูดแล้วไง โอเคเนี่ยผมหั่นให้ดูเลยเนี่ยไม่มีอะไร ถามว่าเวลามาถามอะครับใน inbox หรืออะไรเนี่ยต้องบอกตรงว่าบางทีที่ตอบไม่ทันเนี่ยเพราะมันเยอะนะครับแล้วผมก็ไม่ค่อยได้เข้าไปดู inbox หรอกเพราะเข้าไปทีมันก็มี 30-40 ข้อความบวกๆกันนะครับก็ไม่ตอบคงไม่ไหวก็บางทีจะไล่ตอบเนี่ยก็ต่อเมื่อมันเห็นจริงๆนะครับ เนี่ยผมหั่นให้ดูเลยเนี่ย ขนมหมานะครับหวังว่าคงจะเคลียร์นะครับแล้วก็เข้าใจนะครับว่าผมใช้อะไรนะเนี่ยผมเนี่ยสุดๆแล้วเนี่ย เห็นไหม ไม่รู้ โอเคแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่มายนะครับกับการที่น้องหมาเราต้องกินของคนนะครับเราก็เลือกไส้กรอกเกรดเดียวกับคนไปเลยอันเนี้ยผมบอกตรงว่าบางทีเนี่ยถ้าฉุกเฉินจริงๆหรือผมอยากนิดนึงนะครับก็เข้าเซเว่นนะครับอันนี้ผมซื้อที่ซีฟีเพชรมาร์ทมันก็เลยเป็นยี่ห้อนี้นะครับถามว่าให้ไหมให้โถ หมาเราสักอย่างเนาะ ฉีกนะครับ ฉีกเลยนะครับแล้วทำยังไงก็เอาพื้นออกมา ถามว่าวิธีการนะครับตัดเหมือนกันแหละเนี่ยมุดเป็นอันนี้ใช่ปะเราก็พยายามตัดให้มันเป็นชิ้นที่รู้สึกว่ามันได้รสได้เนื้อนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยไปเลยเนี่ย เห็นไหม เนี่ยขนมหมาที่ผมใช้นะครับ เนี่ยไม่มีอะไรพิเศษหรอกครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะใช้อะไรกับหมาเราหมาเราชอบอะไรมากกว่ากันนะครับมันจริงๆมันก็ไม่มีกฎเกณฑ์หรอกยี่ห้อเนาะ เนี่ยเห็นไหมก็ลักษณะออกคล้ายๆกันนะครับ ครับเรามาดูอันสุดท้ายนะครับอันนี้ของใกล้ตัวคือ อาหารหมานะครับของหมาเราเองนะครับแล้วถามว่าบางคนก็ถามอีกอาหารหมายี่ห้ออะไรพี่คุณให้หมาคุณกินยี่ห้ออะไรก็ยี่ห้อนั้นนะครับอันนี้นะครับจะดูว่าผมเนี่ยเอามา2อย่าง นะครับยี่ห้อผมไม่บอกแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวพอบอกยี่ห้อปุ๊บก็ไปหันไปเปลี่ยนยี่ห้ออีกเดี๋ยวผิดรูปผิดร่างอะไรกันอีกนะครับก็กินยี่ห้อไหนแล้วไม่ท้องไม่เหลวท้องไม่เสียก็เอายี่ห้อนั้นแหละครับแล้วเวลาใช้นะครับก็โคตรง่ายเลยครับทีละเม็ดเนี่ย ก็คือ1ชิ้นจริงๆอย่างเงี้ยง่ายด้วยแต่ว่าถามว่ามันฝึกได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยหมามันไม่ค่อยเร้าใจถ้าเราทำอะไรแบบ ใหม่ๆมากๆหรืออะไรเงี้ยครับอาหารหมาเขากินทุกวันนะเขากินได้นะแต่มันไม่ค่อยเร้าใจส่วนหมาเล็กเนี่ยก็เม็ดเล็ก มันไม่มีความลับเลยหรอกครับ นะ โอเค <coughs> เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายแล้วกันเนาะว่าแบบอ้าวพี่แล้วเวลาฝึกอะ clicker เนี่ยจังหวะเป็นยังไงอันนี้ผมแถมให้นะ มีคนถามผมนะ ว่าเวลาผมใช้ clicker ทำไมผมชอบถืออันนี้ ทำไมผมชอบถือนี้ไม่มีอะไรครับถืออันเนี้ยลักษณะมันแข็งแรงกว่าอันเนี้ยเนี่ยในความรู้สึกผมนะมันแข็งแรงกว่าด้านอันนี้อันเนี้ยแข็งแรงกว่าแล้วมันมีสายรัดแล้วก็เสียงครับผมชอบเสียงโทนนี้มากกว่า เห็นปะ แต่โทนเนี้ยถามว่าได้ไหมได้ มันจะดังป๊อกป๊อกอันเนี้ยมันจะดังจังหวะเดียว แล้วมาดูนะ ถามว่า clicker เนี่ยใช้ยังไง นี่แถม เวลาคุณถือหนมใช่ปะเนี่ยผมปนด้วย ก่อนที่คุณจะให้อ่ะจริงๆแล้วอ่ะ หมาทำเสร็จอ่ะคุณต้องกด clicker ก่อน แล้วคุณถึงยื่นขนม นะครับกดยื่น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  กดแล้วยื่นไม่ใช่ยื่นก่อนแล้วกด กดแล้วยื่นครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมีหลายคนถามว่าผมซื้อไปแล้วหมาผมเก่งเลยไหมจริงๆมันเป็นแค่เครื่องมือสื่อกลางนะครับมันไม่ใช่ซื้อไปปุ๊บโหหมาผมเก่งเลยไม่ใช่นะครับทำความเข้าใจใหม่ clicker เนี่ยมีเป็นแค่จังหวะส่วนกลางสมมติผมบอกให้หมาตัวนั้นนั่งพอนั่งปุ๊บก้นถึงพื้นผมกดยื่นกิน นั่งกดกินนะครับมันไม่สามารถทำให้หมามันเก่งได้โดยที่คุณไม่รู้จักวิธีใช้นะครับโอเคถ้างั้นคลิปนี้ผมก็ฝากแค่นี้แล้วกันเรื่องของขนมนะครับน้องๆหนูๆดูนะครับผมเชื่อว่าคลิปนี้ยาวพอสมควรน่าจะเคลียร์ทุก stage นะครับว่าขนมใช้อะไรขนาดไหนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันแบบเจาะละเอียด detail เลยแล้วกันนะครับว่า case study นะครับว่าหมาพันธุ์นี้ตัวนี้ชื่อนี้มันต้องฝึกกันยังไงเพราะฉะนั้นคือก่อนที่คุณจะทำอะไรกับน้องหมานะครับคุณต้องตีโจทย์น้องหมาของคุณให้แตกก่อนว่าเขามีบุคลิกยังไงครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันครับว่าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรครับสวัสดีครับ
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?